อ่ะ เรามาดูกันว่ารอบนี้จะ9700ไหม เริ่มจากไอเทม มีคิสวยอยู่นะ มีเจาะเกาะด้วย ตีกระจายก่อนปะ ถ้าทำตีกระจายมีตีโดนไหม มีสวย ตีกระจายใหญ่สวย ทำเจาะเกาะได้ ตีโดนได้ เฮ้ย ทำไมรอบนี้ไอเทมดีแปลกๆ เจาะเกาะด้วย สวย ไอเทมตีครบ แต่ไม่มีบิง ไม่มีเกาะน้ำแข็ง ต้นเกมก็อาจจะเงาๆหน่อย อ้าว restore mana โอเค ประมาณนี้ จริงๆ หา assassin ก่อนก็ดี 3 แอด
There is no
Have you seen Gawk at 4 o'clock?
3 แอด หรือลงเป็น 6 แอดไปเลย 6 แอดไปเลย แต่ต้องใช้แอดแค่2บาทกับ 1 บาทใช่
You can't turn back the tide.
เจเล็กมา 1 ตอนนี้มีกี่
Nothing is true.
assassin ละ
Everything.
3 แอด ไม่ดีมีแค่2 แอด
Something, something.
เจเล็กไม่นับ เจเล็กเป็นคอร์ส3ใช้ไม่ได้ คอร์ส2สวย ขาดตัวเดียวสวย
Hemlock. From now on, I am the sword and shield of Shaman,
โอเค ทีนี้ก็ยาว
not the weak brother anymore.
ๆ สวย มานา แต่ไม่มีเกาะ ไม่มีบิง คีระเฉยๆ อยากได้เกาะน้ำแข็งมากสุดตอนนี้ ทำเกาะน้ำแข็งได้ใช่ไหม ทำได้สวย เกาะน้ำแข็งเปิดมาระเบิดเลย แรงมาก พูดเลย เหลืออะไร เหลือ BKB อย่างเดียว BKB คิ ที่เหลือครบละ อันนี้ไว้ทำคาถาเฮกก็ได้ โอเค ประมาณนี้แหละมั้งโอเค ขัดเกาะได้ BKB อัพทุกอย่างให้ตันนะ แล้วก็เว้นคอร์ส3ไว้อย่างเดียว BKB มาแล้วสวย แต่ BKB เล็กก็ดี เอาอันนี้ออก ไอเทมอะ ไม่ใส่ด้วยอะ เดี๋ยวหาว่าแบบใช้ตัวเปลือง สวย Halberd เหรอ Halberd ยังไงก็ได้ใช้มันเก็บไว้แล้วกัน จะเอาอะไรออกแทน Halberd เอาไม่ได้ดิ แต่ Halberd น่าจะช่วยให้เคลียร์ไวขึ้นมั้ย สรุปก็ใช้อยู่ดี ขี้โกหกนะเราอะ ประมาณนี้ ช็อตเดียวไม่ตายเหรอ เจาะเกาะ เจเล็ก อันนี้ เครดิตคุณ
Nothing. You can't get caught if you leave no witnesses.
ชื่ออะไรนะ จำชื่อในเฟซไม่ได้อะชื่อใน game เขาคือ D9 นะ เราไปดูเขามาเราเลยปรับ ตอนแรกเราใช้เจเล็กไปเลย แต่แบบเขาไม่ใช้แล้วเขาได้ 9,700 ก็เลยใช้ตาม ลอกก็บอกว่าลอกเนาะ เออ <laughs> พูดตรงนี้เลยว่าไม่ได้คิดเอง คือทุกที่อ่ะเราจะ reroll หาตอนที่ Ember กับเจเล็ก3ดาว แต่เขาทำแค่ Ember 3ดาว แล้วเขาเก็บเจเล็กไว้ เขาไม่รีด้วย เขารอแบบนานๆเลยเขาไม่ลงอ่ะ ลองดูว่าถ้าแบบนี้จะได้ไหม Halberd เฉยๆ ตอนนี้อยากได้คอนสายฟ้ามีปะไม่มี อยากได้ขีด้วย ไม่มี สวย Halberd ใหญ่ สองอันนี้เหมือนกันเดะทำได้
We're almost there. It's just one step. <laughs>
เกาะอ๋อเฉยๆ BKB ใหญ่กับคิ ชีวิตต้องเลือก คิก่อนละกัน เอาเกาะน้ำแข็งให้โดนเยอะที่สุด สวย ถ้ายืนตรงนี้ไม่น่าโดนปะใช่ไหม ยิงกระจายแล้วกัน ตึ้ง เอ้า โดน สวย ราวนิชานะ ทุกที่คนป่าทีเดียวตาย แต่ว่าไปโดน The Gator ก่อน ราวหนึ่ง เอาให้ก่อนน้ำแข็งโดนเยอะๆ ประมาณนี้ สวย ไม่มีตีโดนนี่หว่า อ๋อมี โอเค ประมาณนี้ คือตอนแรกอ่ะเราคุยกับคุณซอฟเฟอร์เว้ยเขาบอกว่าให้ใช้เจเล็ก กับแพนด้าแต่คือ เราก็ใช้เจเล็กไงแต่เราลงเจเล็กตั้งแต่ราวแรกอะ <laughs> เจเล็ก3ดาว get ปะไม่รู้เกี่ยวไหมเดี๋ยวลองดูก็แต่เราได้98 98เอ้ยไม่ใช่9682ก็มาดูว่าถ้าไม่ใช้เจเล็กก่อนมันจะได้ไหม จริงๆระหว่างนี้เราหาเจเล็กได้ป่ะ น่าจะได้นะ เสีย interest fee ไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย โอเค
You can't get caught if you leave no witnesses.
คือหาแต่ห้าม ผสมห้ามลง
Nothing is true.
อันนี้คือล่อเขามาแบบล้วนๆเลยนะ1
Everything.
2 3 4 5ขาดเจเล็ก3 ตัว
Something, something.
ล่อมาทั้งดุ้นเลยจ้าไข่ ขาดเจเล็กแค่ 2 ตัว
I'm an Easter egg! You found me!
ขาดเจเล็กตัวเดียว
What's that behind you? It's me.
อะไรอะ BKB เหรออยากได้ BKB ใหญ่อะดิ ค้อนสายฟ้า ค้อนสายฟ้าก็ดี เจาะเกาะดูดเลือดมีแล้วใช่ปะ มีเจาะเกาะอย่างเดียวไม่มีดูดเลือด ถ้าเอาค้อนสายฟ้าจะเอาแทนอะไร ไม่มีบิงด้วย เอาแทนอะไรไม่ได้เลย มีคาถาเฮกเหรอสวย คาถาเฮกเป็นสิ่งที่ดี เกาะกระดูก ก็ไม่แย่ ขาดเจเล็กตัวเดียว เจเล็กตัวเดียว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  สวย
Nothing is true.
ถ้าทำตามที่เขาบอกก็คือห้ามผสมนะ3
Everything.
4 5 6 7 8โอเค
Something, something.
เดี๋ยวนะ งั้นจะมีคนฆ่า Queen of Pain ให้เหรอ หรือจะโดน skill อ๋อมี BKB โดนไม่เป็นไร อ้าวโดนอะไรโดนหินของ Panda Shaman จะโดนสะท้อนตายปะวะ ไม่หรอกมั้ง สวย เออแล้วอันนี้จะสู้ยังไงวะ DK มันจะไม่ตายก่อนใช่ปะเอ้ยหมายถึงแพนด้า ทุกที่เราจะใช้ฮอนก่อน รอบที่ได้9,000 9,000เท่าไหร่นะ9,600 9682ลองแบบไม่ใช้ดูแล้วกัน ถ้ายืนตรงนี้มันจะได้ skill ปะได้ แต่รอบนี้ item ดีอะของตีครบเลย สะท้อนเหรอ BKB ใหญ่ BKB ใหญ่จำเป็นกว่าปะ สะท้อนก็จำเป็นทำไงดี สะท้อนแล้วกัน งั้นต้องเอาอะไรออก เอาตีโดนออกเหรอ หรือก่อนน้ำแข็ง สะท้อนไว้สู้ฮันแน่ๆอย่างหนึ่ง ก็เลยใช้นะ เรานี้เหมือนจะแพ้เลยวะใช่ไหม เฮ้ยไม่แพ้ แล้วราวนี้จะสู้ได้วะ ทำยังไงให้สะท้อนโดนอัลเคมิสบิงขวาเหรอ บิงซ้าย แต่อยากให้อัลเคมิสฟาดแล้วหายไปเลย แต่บิงซ้ายโดนเยอะกว่า แต่ต้องให้อัลเคมิสตายก่อนดีวะ ประมาณนี้แล้ว เอ้า มันไม่หาอัลเคมิสวะ ตายละ1-1ไหวปะ ไม่ไหวเลือด9,000เฮ้ยไหววะสวย แสดงว่าต้องบิงซ้ายถูกแล้ว23ฮันต้องบิงไปฆ่าตัว damage 2ตัวนี้ก่อน แล้วก็ มี BKB เนาะไม่เป็นไรมั้ง item อย่างอื่นทำได้เลยค้อนสายฟ้าใหญ่ เกาะกระดูกใหญ่เกาะกระดูกใหญ่ก็ดี อันนี้คืออะไรถ้วยฮีล หาว่ากูโกงใช้ไอเทมอีกปะเนี่ย เอ้าทำไมไม่ยิงแพนด้า แพนด้าอยู่ไหนนะ มันไม่โดนสะท้อนมันยิงใครอ๋อมันมีคนแคะปะน่าจะ แล้วก็อันนี้คืออะไร โหทุกที่เราก็ใช้คีระล่อสเวนแล้วให้เจเล็กตี แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ จะไหวปะวะ ไหว สวยโอเค
I will be as thin as a rake.
มาทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันคิดว่าเราเล่นหรอกอีเหี้ยมาทำไม
Nothing is. You can't get caught if you leave no witnesses.
อ้าว ขาดเจเล็กตัวหนึ่งว่ะ ชิบหายละถ้าไม่ได้ทำไงเนี่ย ตะกี้เราไข่ถูกปะไข่ถูกแล้วนี่ สวย
You can't get. What's that behind you?
ตีกระ จายเจาะเกาะคิ
It's me.
สะท้อนเฉยๆค้อนสายฟ้าเกาะกระดูก ฮาวเบิร์ดเหรอ ถ้วยฮีลตีโดน ตีโดนหรือฮาวเบิร์ดฮาวเบิร์ดดีกว่า เกาะน้ำแข็งสะท้อน จริงๆเราชอบให้ไวเปอร์มากกว่าไวเปอร์เก่งกว่าปะ เกาะน้ำแข็งแล้วก็ BKB มันไม่โดนตันอยู่แล้วนี่ตัวเนี้ย เอาไวเปอร์บิงซ้ายที่เหลืออยู่ขวาแล้วกันประมาณนี้ ไหวปะ 9,700ต้องได้แล้วปะ คิเจาะเกาะค้อนสายฟ้า ของส้มขาดอย่างหนึ่งใช่แต่ไม่มีแล้วอ่ะลองดู อันนี้6แอดยัง6แอดแล้วสวย ไวเปอร์ยังอยู่ ไวเปอร์ยังอยู่ ที่ 4,900เลยเหรอบาวเหรอ ขอ 9,700เธอได้ปะ ขอ 9,700ทุกคน 9,700 9,700ขอร้อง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  ได้ไหม เย้ วู้ โอเค 9740โอเค น่าจะ top 100แล้วปะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม top 100เหอะ top 100ไหม top 100 top 100 top 100เอ้ยนาว17เลยว่ะเจ๋งวะ โคตรเท่ อ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไงเราล่อคนนี้คนไทยเหมือนกันดีนาย
Guess what I was thinking?
เขา9740วะเรา9741ถามจริงแพ้หนึ่งอ่ะเออก็เครดิตเขาเนาะเออ ก็ประมาณนี้อัพทุกอย่างให้ตันยกเว้นคอร์ส3เอ๊ะยกเว้นอันเนี้ย Super Evolution ถ้ามึงไปโดนก็คือจบเลยนะเออแล้วก็ reroll หา Ember ต้นเกม อย่าเพิ่งลงเจเล็กจนกว่าจะเรา25แล้วก็ใช้ตัวถูกให้หมดใช้ตัวถูกแบบถูกที่สุดเออก็จะได้ประมาณนี้ก็740โอเคเครดิตคุณดีนายกับเครดิตจริงๆตอนแรกอ่ะเราได้9682อันนั้นเราคุยกับคุณซัลเฟอร์เนาะว่าต้องใช้เจเล็กกับ Ember แต่ว่าเราเห็นคุณดีนายเขาลงในกลุ่ม Auto Chess TH เออแล้วเขาไม่ได้ใช้เจเล็กก่อนเขารอลงเรา25ทีเดียวก็เลยได้เท่านี้ก็เนี่ยล่อเขามาได้คะแนนต่ำกว่าเขาแต้มหนึ่งประมาณนี้เนาะเออจบก็ขอบคุณเขาด้วยขอบคุณทั้งสองคนเลยแล้วก็ฝาก Facebook TikTok YouTube Goxxip Gaming ด้วยใคร จริงๆอ่ะ <laughs> เอาจริงๆวะ ก็ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันเพราะว่าก็คงไม่เปิดกล่องแล้ววะ เก็ตไหมแล้วก็ ช่วยเราคิดหน่อยดิเผื่อแบบใครแบบเล่นมานานแล้วแบบ จะบอกว่าซีซั่นเนี้ยมันจะไม่ให้เอาคูปองเก็บไปแล้วนะเราอ่ะกำลังคิดว่าเราจะแลก Berserker กับตัวอะไรดีเออถ้าใครคิดว่าตัวไหนสวยก็คอมเมนต์ไว้ได้เพราะ คือเราอ่ะลังเลระหว่าง Werewolf กับอเวนแต่อเวนเรามี skin อยู่แล้วไง คือเราอ่ะมีเกือบหมดแล้วเว้ยอันนี้คืออะไรคอนเทนต์อวดเหรอเออ เรามีหมดแล้วมูนอุมบ้าน้องหอย ไพเรตก็มี เราลังเลระหว่าง Werewolf กับอเวน กับไอเนี่ยกับมอฟฟิงอ่ะเพราะว่าตัวนี้ก็มีอยู่แล้วหรือจะแลกบอร์ดแต่แบบบอร์ดเราว่าบอร์ดอันนี้เราสวยอยู่แล้วไงก็เลย นั่นแหละยังไงโอเค ถ้าใครคิดว่าไหนสวยก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันแล้วก็ฝาก Facebook TikTok YouTube Goxxip Gaming ด้วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยใครมีอะไรแบบบางคนอ่ะชอบ DM ถามแต่แบบไม่คอมเมนต์คอมเมนต์ได้นะเออคอมเมนต์แล้วก็ตอบเหมือนกันวันนี้เพิ่งมีคนมาคอมเมนต์ที่เราไม่ได้อัพคลิปมาประมาณหนึ่งละเดือนหนึ่งแล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวก็จะอัพอันนี้ละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู เหนื่อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าบ๊ายบาย